สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับแอดมินก็จะมีเรื่องราวของตัวเลขที่น่าสนใจนะครับหลากหลายเรื่องราวมาฝากกันนะครับย่าโมออกศึกน้าอ้วนกุยซอกราวอาจารย์ดุย เลขตัวเดียว แอดหนุ่มนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม คลิปวิดีโอนะครับแอดมินก็ขอเรียนว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับแนวทางตัวเลขที่ท่านเห็นก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่น้าอ้วนนะครับ น้าอ้วนก็ปล่อยชุดแรกออกมานะครับ ก็ปล่อยเร็วนะครับก็ปล่อยออกมาที่หกแปด หกเจ็ด หกหก หกห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด เจ็ดหกนะครับ ชุดสามตัวก็จะมีเจ็ดแปดหก ห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ดเก้านะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางจากทางน้าอ้วนนะครับ ใครที่ตามเลขของน้าอ้วนอยู่นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ มาต่อกันที่เลขเก็บตกนะครับเลขเก็บตกงวดที่แล้วก็แม่นยำนะครับเข้าหลักแปดนะครับ งวดนี้ให้สี่ หนึ่ง สามมานะครับ สี่ หนึ่ง สามมานะครับก็ลองดูนะครับ จะแม่นยำต่อเนื่องหรือเปล่านะครับ ดูแล้วก็น่าจะมีโอกาสนะครับ หลักสี่หลักหนึ่ง หลักสามนี่ก็ถือว่า ไม่ไม่บนก็ล่างละนะครับอันนี้ มาต่อกันที่ แนวทางเลขของแอดดุยภรัญนะครับ ดุยภรัญก็ปล่อยตัวเลขออกมาทั้งหมดหกชุดด้วยกันนะครับนั่นก็คือ แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์นะครับ ก็เน้นสามชุดนะครับเน้นหลักเก้านะครับงวดนี้สำหรับแอดดุยภรัญนะครับ ก็เน้นที่เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวก็ไปต่อกันที่ เลข หน้าปกหวยซองนะครับหน้าปก รวมหน้าปกหวยอ่าหน้าปกรวมหวยซองนะครับ คู่มือเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดที่แล้วมาตรงนะครับก็ถือว่าเข้าตรงติดติดกันหลายงวดนะครับ งวดนี้นะครับจัดชุดที่หนึ่ง หนึ่งเจ็ด สี่หก ห้าสามนะครับอันนี้คือเป็นคู่คู่นะครับ เป็นคู่คู่นะครับ งวดที่แล้วนี่ศูนย์สามเข้าตรงเป๊ะนะครับ ก็ถือว่าเนี่ยอย่างห้าสามนี่ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับงวดนี้ นะครับห้าสาม หนึ่งเจ็ด สี่หกนะครับ หรือจะเป็นหนึ่งสี่ห้านะครับ เจ็ดหกสามนี่ก็ตรงตัวนะครับ ก็ถือว่า ดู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 ก็น่าจะมีโอกาสได้ลุ้นอีกงวดหนึ่งนะครับเพราะว่า อย่างตัวเด่นนะครับ หลักเด่นเนี่ยก็คือมีสี่มีหนึ่งมีสี่มีสามนี่ก็ตรงกับเลขเก็บตกนะครับ เจ็ดหกห้านี่ก็ตรงกับ แนวทางของเลขกำลังวันนะครับ รวมถึงเจ็ดหกสามนะครับ เลขกำลังวัน เจ็ดหกสามนี้ก็ตรงกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูที่เลขของฟ้าใหม่นะครับหรือว่ากุยซอกกราวนะครับ งวดนี้นะครับปล่อยตัวเลขออกมาที่ เจ็ดสี่สองนะครับสี่สอง สองสามเจ็ด สามเจ็ดนะครับสามสี่หก สี่หกนะครับห้าสามสาม สามสามนะครับสามสี่สี่ สี่สี่ แล้วก็ห้าสี่สองนะครับ ก็เน้นสองชุดนะครับเจ็ดสี่สองนะครับแล้วก็ห้าสี่สองนะครับ อืม ก็ยังเหลืออีกชุดหนึ่งนะครับสำหรับฟ้าใหม่กุยซอกกาวนั้นก็คือเลขเด่นล่างนะครับ เลขเด่นล่างเม็ดเดียวนะครับอ้าวเดี๋ยวรอกัน ไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าปกติปล่อยปล่อยเร็วนะครับปล่อยเร็ว มาที่เลขดังอีกหนึ่งสำนักนะครับนั่นก็คือย่าโมออกศึกนะครับก็ถือว่าเข้าติดติดกันนะครับสำหรับย่าโมออกศึกนะครับ ให้ล่างเข้าบนนะครับ เป็นงวดที่สามติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ให้ล่างเข้าบนนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ศูนย์แปดเข้าตรงเป๊ะนะครับ งวดนี้นะครับจัดชุดมาที่หนึ่ง ที่สองที่เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ ในสี่ตัวนี้นะครับจับคู่กันน่าจะน่าจะ ได้ลุ้นนะครับสำหรับหนึ่ง สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สอง แปดนะครับเจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด แปด แปด หนึ่ง แปด สอง แปด เจ็ดนะครับ คือในคู่ของเขาเองนี้น่าจะมีลุ้นนะครับงวดนี้นะครับ สอง เจ็ดนี่ก็น่าสนใจนะครับ สอง เจ็ด สอง แปด นะครับเจ็ด สอง เจ็ด หนึ่งนะครับ มากันที่เลขตัวเดียวนะครับเลขบนตัวเดียวของแอดหนุ่มนะครับงวดนี้ให้มาลุ้นที่ สี่นะครับ สี่ตัวเดียวนะครับสำหรับแอดหนุ่มเชียงใหม่นะครับ มาต่อกันที่เลขกำลังวันนะครับในรูปแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าแม่นยำต่อเนื่องนะครับสำหรับเลขกำลังวันนะครับ ช่วงนี้จับตามองดีๆนะครับให้โชคตลอดนะครับ ให้เด่นศูนย์นะครับงวดนี้เด่นศูนย์นะครับจัดชุดมาที่ห้าศูนย์เก้า นะครับถ้าเราดูตามมุมมองตรงนี้นะครับเจ็ดสามหกนะอย่างที่แอดมินบอกนะครับก็จะตรงกับ เรื่องราวของรวมหน้าปกหวยซองนะครับ ห้าศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าหก ศูนย์หก ศูนย์สามหกนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ นี่ครับห้าศูนย์เก้านะครับ จะเข้าต่อเนื่องหรือเปล่าหลักศูนย์นะครับเพราะว่า ช่วงนี้นะครับ ถ้าดูตามสถิตินะครับหวยวันที่สิบหกเนี่ยศูนย์มาบ่อยเหมือนกันนะครับรวมถึงหวยวันพฤหัสบดีเนี่ย หลักศูนย์เนี่ยเข้าติดติดกันหลายงวดเหมือนกันนะครับ เอาละครับแอดมินจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับนั่นก็คือปฏิทิน คำชะโนดนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าสามสิบนะครับ ให้สามสิบมาถือว่ามาตรงนะครับสำหรับปฏิทินคำชะโนดนะครับ ในงวด แอดมินก็มีงวดของวันที่ สิบหกอ่ะสิบเจ็ดนะเลื่อนเป็นสิบเจ็ดนะครับมาฝากกันนะครับ ก็วันที่สิบเจ็ดเอ้ยสิบหกนี่ก็ตรงกับวันมาฆบูชานะครับ ตัวเลขก็เลยเลื่อนไปออกวันที่สิบเจ็ดแทนนะครับให้เด่นสี่กับหกมานะครับจัดชุดที่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สอง สอง หก สี่ สาม สาม หกนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับว่าชอบชุดไหนอย่างไรนะครับสำหรับปฏิทินคำชะโนดนะครับ สี่ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ สอง สอง หก สี่ สาม สาม หกนะครับ ก็ถือว่า หนึ่งหกนะครับหนึ่งหกสามหกนี่น่าจะตรงกับหลายสำนักนะครับรวมถึงสี่สองด้วยนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดเป็นการเล่าสู่กันฟังนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณที่มารับชมขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขงวดนี้ครับสวัสดีครับ